มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฟังแล้วขนลุกย้อนคำทำนายหมอบีค่ะ จากกรณีกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยรายงานสถานการณ์ข้อมูล คาดการณ์และก็แจ้งเตือนภัยน้ำท่วมประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกสี่ โดยให้พื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากนะคะ ภาคเหนือจังหวัดตาก อำเภอแม่สอด พบพระ อุ้มผาง แม่ระมาด จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหนองไผ่ ชนแดน วังโป่ง จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อำเภอแม่วง และจังหวัดอุทัยธานี อำเภอลานสัก บ้านไร่ ห้วยคดค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จังหวัดชัยภูมิ อำเภอภักดีชุมพล หนองบัวแดง เกษตรสมบูรณ์ และนครราชสีมา อำเภอวังน้ำเขียว คอนบุรี ภาคกลางนะคะ จังหวัดสระแก้ว อำเภอตาพระยา จังหวัดจันทบุรี อำเภอขลุง เมือง มะขาม เขาคิชกูฏ โป่งน้ำร้อน และจังหวัดตราดนะคะ อำเภอเขาสมิง บ่อไร่ค่ะ ภาคใต้จังหวัดพังงานะคะ อำเภอตะกั่วป่า ท้ายเหมือง กระโปง โดยอุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้ชาวบ้าน หลายครัวเรือนได้รับความเสียหายนะคะ ต่างเอ่ยปากเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน เพราะว่าหลาย ๆ พื้นที่น้ำท่วมในพื้นที่สูงไม่ใช่พื้นที่ลุ่มต่ำ แล้วก็มวลน้ำก็ท่วมสูงกว่าทุก ๆ ปีที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุดนะคะ ชาวเน็ตใน ติ๊กต็อก ได้ขุดคลิปของหมอบีทูตสื่อวิญญาณนะคะ ครั้งที่ไปออกรายการแฉนำมาย้อนให้หลายคนได้ฟังอีกครั้งที่ออนแอร์ไปเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ว่าหนักแล้วค่ะ แต่ยังไม่หนักเพราะหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไป ทุกอย่างจะเริ่มพีคขึ้นเรื่อยๆนะคะ พร้อมเตือนว่าน้ำท่วมใหญ่กำลังจะมาเยือนประเทศไทยประมาณเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมนะคะ จะเกิดจลาจลอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ